เราชอบแบบไหนเราก็ปรุงได้เลยนะคะเนาะถ้าเราโขลกเสร็จแล้วเราก็ปรุงได้เลย ทีนี้เราก็นั่นเราก็ นี่เลยนะคะเนาะ เนื้อนะคะเนาะเข้ากับเนื้อเนาะ แล้วก็โขลกไปเลยนะคะเนาะใส่ไปในครกนะคะเนาะเครื่องเคียงเราก็คั่วเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะน้องนิดคั่ว เนื้อนะคะเนาะเข้ากับเนื้อเนาะ แล้วก็โขลกไปเลยนะคะเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เนื้อปลานะคะเนาะน้องนิดแกะเนื้อปลาแล้วน้องนิดก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวน้องนิดจะให้ดูนะคะเนาะหน้าตาเขาจะออกมายังไงนะคะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ แล้วก็แกะลงไปในครกเลยนะคะเนาะ แกะเนื้อปลาลงไปเลยนะคะเนาะ แกะเนื้อไปเลยนะคะเนาะแกะลงไปแล้วเราก็เตรียมโขลกได้เลยนะคะเนาะ เราชอบแบบไหนเราก็ปรุงได้เลยนะคะเนาะถ้าเราโขลกเสร็จแล้วเราก็ปรุงได้เลย ทีนี้เราก็ น้ำมะนาวนะคะเนาะน้องนิดคั้นใส่ขวดไว้นะคะเนาะ เนื้อนะคะเนาะเข้ากับเนื้อเนาะ แล้วก็โขลกไปเลยนะคะเนาะ มาเข้าสู่ การปรุงนะคะเนาะ น้ำมะนาวน้องนิดคั้นน้ำมะนาวไว้นะคะเนาะ เปิดไม่ได้อีกเนาะ เราชอบแบบไหนเราก็ปรุงได้เลยนะคะเนาะถ้าเราโขลกเสร็จแล้วเราก็ปรุงได้เลย ทีนี้เราก็แกะลงไปในครกเลยนะคะเนาะ แกะเนื้อปลาลงไปเลยนะคะเนาะ แกะเนื้อไปเลยนะคะเนาะแกะลงไปแล้วเราก็เตรียมโขลกได้เลยนะคะ เปรี้ยวค่ะเปรี้ยว น้ำบักนาวจ้ะน้ำบักนาวเนาะ ก็แล้วแต่เราชอบนะคะเนาะ อันนี้น้องนิดตำ ปลาทูแบบแห้งนะคะเนาะแบบตำป่นแห้งนะคะเนาะตำป่นแห้งจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวน้องนิดจะให้ดูนะคะเนาะหน้าตาเขาจะออกมายังไงนะคะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ เลยนะคะเนาะใส่ได้เลยเนาะ ต้มน้ำปลาร้ามาแล้วเราก็ใส่ได้เลยค่ะทุกคนค่ะเนาะ ใส่ได้เลยจ้า ทีนี้เราก็ เลยนะคะเนาะใส่ได้เลยเนาะ ต้มน้ำปลาร้ามาแล้วเราก็ใส่ได้เลยค่ะทุกคนค่ะเนาะ ใส่ได้เลยจ้า ทีนี้เราชอบไม่เยอะเราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะเนาะ พริกเราก็ใส่ไปแล้วนะคะเนาะ ถ้าเรากะว่าพริกมันไม่ ปรุงรสให้ได้นะคะเนาะ ปลาเราก็ต้องย่างไฟนะคะเนาะย่างไฟหอมค่ะทุกคน ไม่ทอดนะคะเนาะเราจะใช้วิธีย่างเอานะคะเนาะ ย่างปลาให้สุกนะคะเนาะแล้วเราก็มาโขลกนะคะเนาะ มาโขลกจากเครื่องเคียงเราก็โขลกเรียบร้อยนะคะเนาะ ก็มาโขลกน้ำพริกให้เพื่อนๆดูนะคะใส่ไปในครกนะคะเนาะเครื่องเคียงเราก็คั่วเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะน้องนิดคั่ว อีกเนาะ ก็เหยาะน้ำมะนาวนะคะเนาะเหยาะน้ำมะนาวไปนะคะเนาะก็ปรุงรสปกตินะคะเนาะ ถ้าชอบอูมามิเราก็ใส่อูมามิ โขลกไปเลยค่ะทุกคนค่ะ โขลกให้เนื้อเข้าละเอียดแล้วเราก็ค่อยมาปรุงเครื่องอีกทีหนึ่งเนาะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรนะคะเนาะก็มีอะไรนะเราชอบไม่เยอะเราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะเนาะ พริกเราก็ใส่ไปแล้วนะคะเนาะ ถ้าเรากะว่าพริกมันไม่ อันนี้ก็จะเป็น เนื้อปลานะคะเนาะน้องนิดแกะเนื้อปลาแล้วน้องนิดก็เนาะ ก็เหยาะน้ำมะนาวนะคะเนาะเหยาะน้ำมะนาวไปนะคะเนาะก็ปรุงรสปกตินะคะเนาะ ถ้าชอบอูมามิเราก็ใส่อูมามิปรุงรสให้ได้นะคะเนาะ ปลาเราก็ต้องย่างไฟนะคะเนาะย่างไฟหอมค่ะทุกคน ไม่ทอดนะคะเนาะเราจะใช้วิธีย่างเอานะคะเนาะใส่ไปในครกนะคะเนาะเครื่องเคียงเราก็คั่วเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะน้องนิดคั่ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี AI สวัสดี Facebook สวัสดีแอดมินเพจของ Facebook นะคะเนาะวันนี้น้องนิดก็ มา ย่างปลาให้สุกนะคะเนาะแล้วเราก็มาโขลกนะคะเนาะ มาโขลกจากเครื่องเคียงเราก็โขลกเรียบร้อยนะคะเนาะ ใส่ไปในครกนะคะเนาะเครื่องเคียงเราก็คั่วเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะน้องนิดคั่ว เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวน้องนิดจะให้ดูนะคะเนาะหน้าตาเขาจะออกมายังไงนะคะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ หอมคั่วกระเทียมนะคะเนาะพริกสดนะคะเนาะคั่วเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็โขลกเครื่องเคียงเรียบร้อยนะคะเนาะปลาเราก็ย่างไว้เรียบร้อยค่ะย่างไว้เรียบร้อยค่ะทุกคน โขลกน้ำพริกจ้าโขลกน้ำพริกจ้าอันดับแรกเราก็แกะเนื้อปลาก่อนนะคะเนาะ เราชอบแบบไหนเราก็ปรุงได้เลยนะคะเนาะถ้าเราโขลกเสร็จแล้วเราก็ปรุงได้เลย ทีนี้เราก็ พริกป่นใส่นะคะเนาะต้นหอมใส่นะคะเนาะปรุงรสค่ะปรุงรสเนาะ ทีนี้เราก็โขลกไปเลยค่ะเนาะโขลกไปเลยให้เครื่องเคียงมันเข้ากับเนื้อ น้ำมะนาวนะคะเนาะน้องนิดคั้นใส่ขวดไว้นะคะเนาะ ทีนี้เราก็โขลกไปเลยค่ะเนาะโขลกไปเลยให้ เครื่องเคียงมันเข้ากับเนื้อเนาะ ก็เหยาะน้ำมะนาวนะคะเนาะเหยาะน้ำมะนาวไปนะคะเนาะก็ปรุงรสปกตินะคะเนาะ ถ้าชอบอูมามิเราก็ใส่อูมามิ พริกป่นใส่นะคะเนาะต้นหอมใส่นะคะเนาะปรุงรสค่ะปรุงรสเนาะ โขลกไปเลยค่ะทุกคนค่ะ โขลกให้เนื้อเข้าละเอียดแล้วเราก็ค่อยมาปรุงเครื่องอีกทีหนึ่งเนาะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรนะคะเนาะก็มีอะไรล่ะเนาะ ก็เหยาะน้ำมะนาวนะคะเนาะเหยาะน้ำมะนาวไปนะคะเนาะก็ปรุงรสปกตินะคะเนาะ ถ้าชอบอูมามิเราก็ใส่อูมามินั่นแล้วก็ นี่เลยนะคะเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เนื้อปลานะคะเนาะน้องนิดแกะเนื้อปลาแล้วน้องนิดก็จะได้นะคะเนาะเพิ่มน้ำปลาร้านะคะเนาะ ต้มน้ำปลาร้ามา ต้มน้ำปลาร้าแล้วเราก็ เอามาใส่นะคะเนาะมาใส่ในนี้เลยนะคะเนาะใส่ได้เลยเนาะ ต้มน้ำปลาร้ามาแล้วเราก็ใส่ได้เลยค่ะทุกคนค่ะเนาะ ใส่ได้เลยจ้า ทีนี้เราก็ ทำน้ำพริกนะคะเนาะมาทำน้ำพริกจ้าทุกคนค่ะ น้องนิดมาตำน้ำพริกให้เพื่อนๆได้รับประทานนะคะวันนี้เนาะ มาโขลกน้ำพริกเข้าไปนะคะเนาะ ชอบอูมามิก็ใส่อูมามิเข้าไปนะคะร้อยแล้วก็แกะลงไปในครกเลยนะคะเนาะ แกะเนื้อปลาลงไปเลยนะคะเนาะ แกะเนื้อไปเลยนะคะเนาะแกะลงไปแล้วเราก็เตรียมโขลกได้เลยนะคะโขลกค่ะทุกคนเครื่องเคียงน้องนิดไอ้นี่เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ โขลกเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะก็มีหอมแดงมีกระเทียมนะคะเนาะมีพริกสดนะคะเนาะ โขลกไปเลยค่ะทุกคนค่ะ โขลกให้เนื้อเข้าละเอียดแล้วเราก็ค่อยมาปรุงเครื่องอีกทีหนึ่งเนาะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรนะคะเนาะก็มีอะไรแล้วนะคะเนาะเข้ากับเนื้อเนาะ แล้วก็โขลกไปเลยนะคะเนาะ โขลกไปเลยค่ะทุกคนค่ะ โขลกให้เนื้อเข้าละเอียดแล้วเราก็ค่อยมาปรุงเครื่องอีกทีหนึ่งเนาะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรนะคะเนาะก็มีอะไรนะเนาะ เราชอบแบบไหนเราก็ปรุงได้เลยนะคะเนาะถ้าเราโขลกเสร็จแล้วเราก็ปรุงได้เลย ทีนี้เราก็อันนี้น้องนิดตำ ปลาทูแบบแห้งนะคะเนาะแบบตำป่นแห้งนะคะเนาะตำป่นแห้งจ้ะเพื่อนๆนั่นแล้วก็ นี่เลยนะคะเนาะ ป่นแห้งจ้าไม่มีน้ำนะคะเนาะไม่ได้เพิ่มน้ำนะคะแต่ถ้าเราจะเพิ่มน้ำก็หอมคั่วกระเทียมนะคะเนาะพริกสดนะคะเนาะคั่วเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็โขลกเครื่องเคียงเรียบร้อยนะคะเนาะปลาเราก็ย่างไว้เรียบร้อยค่ะย่างไว้เรียบร้อยได้นะคะเนาะเพิ่มน้ำปลาร้านะคะเนาะ ต้มน้ำปลาร้ามา ต้มน้ำปลาร้าแล้วเราก็ เอามาใส่นะคะเนาะมาใส่ในนี้โขลกค่ะทุกคนเครื่องเคียงน้องนิดไอ้นี่เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ โขลกเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะก็มีหอมแดงมีกระเทียมนะคะเนาะมีพริกสด